ว้าว <laughs> เจ้าบ้านครับดอกบักใหญ่เลยซ้ำโอ้ซ้ำกับปั้นเลยครับมาเบิ่ง
มันแม่นเห็ดหยังเนี่ย
เบิ่งมือสาวลันครับเบิ่งกับปั้นสาวลัน
ป๊า ด น้อยกว่ามันอีก <laughs> โอ้
โอ้
ยอย่า
ว้าว
ดอกแรก
ดอกใหญ่ยังครับสุดยอดเลย
มาแล้วค่ะดอกแรกของมื้อนี้ค่ะ เห็ดปวกดอกเดียว งามเลย
สองดอกครับ
ยังเหลืออยู่ตัวนี้
ธรรมดาละเนาะคุณ
เหลือ ตาใช้เลย
คุณดอกนึงครับข้างหน้า
เห็ดผึ้ง
คนเงียบแม่งครับมื้อนี้ครับบ่มีเห็ดเลย เห็ดผึ้งดาวครับ โอ้ดอกนึง เห็ดผึ้งยังข้างหน้า
เห็ดผึ้ง
ขาเตียป่ะ
ผึ้งจ้อง
อ๋อ แต่ก็จะออกเป็นหมู่นะครับเห็ดผึ้งดำนะครับ วิ เห็ดหาดนี่นั่น กินได้เลยครับนี่เห็ดหาด
เห็ดหยัง
ดอกงามแม่งแม่นี่ล่ะ
งามเนาะกำลังออก เห็ดหาที่เขาดิน
เห็ดผึ้งเหลืองครับ
ออกง่าย กำลังดอกอู้ดอกใหญ่แฮะ
กำลังออกใหม่ครับ ขายาวเลย นี่แหละ
สามดอก
ออกใหม่แล้วนะครับสามดอกเลย เห็ดผึ้งเหลือง ดอกนึง ผมครับมีทั้งคุณครับ ดอกนึง สองดอกครับ พอปะ ดอกแรกของเราครับเห็ดระโงกเหลือง
ผึ้งค่ะ บานหมดแล้วเนาะ
ก็ทำการเวลาเนาะ เห็ดผึ้งนะครับ แต่ทางนั้นเป็นเห็ดระโงกนะครับ ไข่เห็ดระโงกเหลือง
มันเหลือตามันก็สิเหลือส่ำ
เดี๋ยวตรงนั้นก็
นี่ยุ่งดอกหนึ่ง แต่มันก็บานเนาะ
มันบ่ดอกมัน โอ้ย มันเฒ่าแล้วมั้ง
มันเป็นเชื้อไปนะ
โอ้ย
เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ จุดหน่อย
พอได้เก็บอยู่เนาะ เห็ดปวกสองดอกครับ ออกได้นี่ก็บ่ได้เนาะ
เห็ดปวก ดินเพียวเนี่ยสิล่ะนะ ออกหม่องละดอก โชคดีในสองดอก
ดอกหนึ่งครับ ขายาวเลยครับ แสดงว่าบ่ได้เบิ่งคลิปบ่าวยงแท้ๆ หมอนี่ <laughs> แต่ถ้าเบิ่งคือสิบ่เหลือนะครับ เห็ดเผิ้งเหลืองกินได้ครับ
ว่ามันแซ่บ
เห็ดระโงก
กำลังออกเลย ยังงามไหม มา มาเก็บนำกันค่ะ เห็ดระโงกออกใหม่บ่วะ โอ้ย ดอกเนาะ โอ้ย มันเฒ่า
โอ้โห ข้างหน้าดอกไงเลย กำลังขึ้นใหม่ครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ
กำลังขึ้นใหม่อยู่เนาะ ให้เบิ่งงามๆ มันปื้นแฮะ ของเครือ มันหลุดมาได้จั่งใด
มีไข่ครับ ไข่ ไข่ โอ้ เต็มมือเลย
เต็มไม้เต็มมือดี
มันๆ ครับ เช้านี้นะครับ
ประเดิมก่อนค่ะ สามดอก สี่ดอกก็ค่ะ
ที่ครับ เดี๋ยวให้สารันเคลียร์เห็นดอกหนึ่งครับ
เคลียร์พอดอกหนึ่งเลย อุ้ย พี่เด็
น่ะ เป็นหมู่เลย ตอนนี้ไข่ครับ คิดว่ามันจะออกหลายเติบอยู่ในห้องนี้เดียว นี่ต้นไม้เลยป่ะ นี่ลำโพง
นี่เด้ นี่เด้ ไม่หาเขา
นั่นที่ไหน โอ้โห ไข่หนึ่งครับ อ้อม มันออกอ้อมเนาะ
ออกหมู่ใหญ่เติบเลย แต่มันบ่ออกเพียงพร้อมกันเนาะ มันจะออกไปเรื่อยๆ หน่อยๆ ก็ยังดิ้นออกอยู่เด้อ
หมานอยู่ครับ เก็บไปเรื่อยๆ เห็ดละโงกออกไหม เห็ดนกแขกครับ
อ้าว ก็ลึกคือกันเด้
อยู่ว่าแล้วหากซ้ำคือหากปวก เห็ดปวกแล้ว
เออ ขายาวหลากเลย นี่ มันกำลังสิออกก็มีนะ มันถืกฝน โอ้ ดินมันผุย
เก็บไปหลายดอกแล้วดอกพี่ เออ
ลูกน้องมันเฒ่า มันเฒ่าหมดแล้วเด้อลูกพี่
นั่นแหละ
สองดอก
เห็ดระโงกเหลืองครับ ด้านหน้า
บ้านผู้เวอร์เลย
ไป ไป มาเบิ่ง ไป มาเบิ่ง ตามไปครับ สองดอกงามๆ เลยเนี่ย
อย่างงามเลยนะ
หาคือดอกทานตะวันนั่นนี่
เดี๋ยวหักก่อนนะ มันทัดมาใหม่
แต่แม่นเห็ดกินนี่ครับ เต็มกระตาเลยครับ หมู่นี่ครับ บักใหญ่เลย ปูน หัวหอยปูน
ค่ะ
ครับ เต็มเลยพี่น้อง โอ้โห
ของใหญ่กำลังออกขึ้นจากดินเห็นบ่ นี่ค่ะ
มันๆ มันๆ ครับ
อุ้ย นี่เอาจุ่มมันก่อนเลย คนก็มาเวลาพ้อเห็ด ตามสเต็ปเนาะ พ้อเห็ดก็ต้องมีคน จะจุ่ม เหมือนมีฮอยคนเก็บคือกันเนี่ยหนูว่า
เขามาไต่มาเมื่อคืนมันดอกมันกำลังขึ้นมาเห็นบ่
เขาอาจจะได้เห็ดขาวๆ นะ เพราะว่าเห็ดระโงกเหลืองมันกำลังออก
นี่ครับ มีหอยไข่
ไข่ก็มี
มีฮอยตีนเก็บเต็มหนึ่งวัน
เออ ฮอยเขาเก็บตีนนั่น
เขาปาดตีนไว้
แต่เพราะว่าดอกมันเริ่มขึ้น สงสัยสิหลงฮ่ม
แน่นอน ปิดจนหลง ครับ ใส่ไปเลย มันๆ ครับ ดอกนึงครับที่ป่าหกๆ ของครับในภูมิใหม่ สองดอกครับ มื้อนี้เฮาหมุนป่าหมุนดงแฮงครับ เห็ดเฮาบ่ค่อยได้ หากันต่อไปครับ ลุ้นๆ ดอกบักใหญ่หนึ่งครับ นึกว่าแต่เห็ดระโงก <laughs> นี่ครับ เห็ดระงากครับ เห็นบ่ แถมแถมแถม พอแล้วครับ
เห็ดเผิ้งเขาดอกใหญ่ๆ เลย โอ้
มาทางนั้น มาทางแม่ โอ้
ดอกนี้แม่
ดอกงามเลย
ใส่กระตาก่อน
นี่ ว้าว
เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งข้าว
ดอกงามเลยครับ บ่ต้องตื่นเต้น บ่ต้องตื่นเต้น <laughs> สารัน
ดอกมันใหญ่เนาะ
ใหญ่ๆ สวยๆ งามๆ เลยครับ ว้าว ดอกงามๆ เลยครับ เห็ดผึ้งเขานะครับ ทางนี้เอิ้นว่าเห็ดผึ้งเขาดงนะครับ ซึ่งเป็นเห็ดที่แกงแซ่บครับ เพราะว่าขามันตันเห็นบ่ ราคาแพงครับ เห็ดชนิดนี้ มันๆ ครับ กำลังออกครับ สองดอก
เห็ดผึ้งดำ
แม่น ต้นไม้งามแม่ เห็ดผึ้งเตี้ยดอกหนึ่งครับ อยู่ข้างๆ ไม้ โอ้ ดอกงามอยู่ เห็ดระโงกแดงครับ ด้านหน้าน่ะเห็ด
เห็ดแดงหน่อย
เห็ดน้ำหมาก โอ้ ดอกงามแฮง หันหลังดอกมาได้เป็นนะครับ นั่นแหละ งามๆ เลยพี่น้อง
เห็ดแดงแดง มันจะเป็นจังซี่
แม่นครับ เห็ดหยัง โอ้ เห็ดผึ้งเขา ดอกเฒ่าแล้วครับ
อุ้ย ไอ้สิย่องเห็ดระโงก งามแฮง อ้าย ระโงกดอก ว่าแต่สิบ่มีเลย พ้ออีกแล้ว งามๆ เลย โอ้
โอ้
ย
อยู่ใต้ใบตองก็มีตัวนี้
บ่ว่าบ่ว่า
อ้าวเดี๋ยว มาเดี๋ยวมาน้องมาเด้อพี่น้องเก็บน้องกันครับ
เก็บนำกันค่ะงามๆเลย
ว้าว พูนแล้วเห็ดเอา
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยค่ะนี่เห็ดผึ้งน้ำอ้อย
ดอกงามๆเลยครับ ว้าว เจ้าบ้านครับดอกบักใหญ่เลยซ้ำโอ้ซ้ำกับปั้นเลยครับมาเบิ่ง
มันแม่นเห็ดหยังเนี่ย
เบิ่งมือเสาหลันครับเบิ่งกับปั้นเสาหลัน
อ๋อ หน่อยก็มันดี โอ้โห
โอ้
อย่า
ดอกใหญ่ครั้งเลยครับ
ป้าติโถเจ้าทินบ่เนี่ย
เอาเก็บเลยครับ เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
โอ้โห ดอกเดียวเหลือกินเหลือใส่เลยนี่
แกงอิ่มเลยเหรอ ดอกเดียวพอเลยครับ
ไข่มันสิบ่พี่น้องไข่นกกระจอกเทศติ
เอามาสู้แน่ให้พี่น้องมึงแก่แน่ โอ้โห
กำปั้นยังบ่ทอ
เบิ่งนี่แหละครับ ดอกใหญ่ๆเลย
สุดยอด
ยังบ่ทันหมดเลยครับพี่
โอ้ยนั่นเด็กไข่มัน
<laughs> พี่ไข่ครับพี่ไข่พี่ไข่พี่ไข่ อ้าวเก็บไข่กันต่อ
ข้างหน้าก็มีเห็ดเผิงนำตัวนี้ดอกหนึ่ง
โอ้โห เห็ดละโงกขาวครับ
ไข่เห็ดละโงกขาว
โอ้โห ฟินจริงๆเลยโห ดอกเป็นไงเลย ยังมันหมดกลับตั้งนานก็มี
ปวกก็ยังกุ้มกินอยู่เนาะโอ้กำลังขึ้นตัวนี้
นี่ดอกไงกันนี่
แม่น
โอ้ อันนี้ ผู้ซอย เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยสารวัตรตัว
โอ้ สารวัตรกำนันเอิ้นมาเมิดเลยครับผมเดียว มีแต่บิ๊กบอสทั้งนั้นเลยใหญ่ๆเลย
ปวกก็กินหอนเห็ดตัวนี่
หมานที่กันทั่วหมู่นี่เนาะ
บ่ได้กินตั้งแต่เฮือนคนนะ เอานอนนะ
งาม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  หามาวางดีๆเด้อ
นี่แหละหมองมันสมควรอยู่ ข้างๆไว้ใส่หมูอีก
สุดยอดเลยครับมันๆครับหากันต่อครับ
เคลียร์กันต่อค่ะ <laughs> เพื่อพ่ออีก อุ้ยนี่ได้เห็ดผึ่ง ดอกหนึ่ง
เก็บเลยครับ
เห็ดลำหมากก็มี
เห็ดละโงกขาวดอกหนึ่งครับขาวหรือแดงนอน
ขาวและฟองน้ำแบบนี้ งูขาวนี่ฟองน้ำ
อ๋อ นี่คือเห็ดหลินจือนะครับ หลินจือแดง อันนี้ได้ต่อแมง
อุ้ย เห็ดหยัง อุ้ย เห็ดเผิ้งเขานี่นะ งามแฮง อุ้ย กำลังออกใหม่เลย บ่ได้พ้อดน ย่างจนเหงา ดู มีแต่ดอกงามๆ อู้ นั่นดอกหนึ่ง จุ่มกำลังออกเลย เห็ดรังอ่อนกำลังออกงามๆ นี่
เห็ดรังแหล่
รังแหล่รังอ่อน สีบ่ค่อยสดเนาะ
แม่น งาม อยู่ในฮ่ม
พ้ออีกแล้ว เห็ดเผิ้งเขามีแต่งามๆ พี่
แม่น ครับ ดอกงามเลย
โอ้ สามดอกพุ้นตัวนี้ สีปานใบตองเลย โอ้ ดอกหนึ่งมีแต่ใหญ่เลย
แม่น ตัดก่อนได้ปะครับ ทางนี้เลย
ตัดเลยล่ะค่ะ
ดอกงามๆ เลยเนาะ
งามแฮง มื้อนี้มีแต่เห็ดจุ่ม
ๆ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ ด้านพุ้นคือเห็ดระโงกนะครับ
เนี่ย ระโงก
แน่มันนึกว่าเห็ดเบื่อ โอ้ เห็ดระโงกเสยแหม ออกไล่ๆ กันติดๆ กันเลยหมู่เดียว หมานอยู่เด้อนี่กับมื้อนี้ ว่าแต่บ่ได้เนาะ
แม่นค่ะ ระโงกเด้อ
นี่ครับ
เห็ดระงะ
เบิ่งๆ มันแม่นบ่ เคลียร์ดีๆ เช็ค
บอกว่าแม่น แนมตาเดียว โห มันสิขาว
ขาวจั่งใด
มูนๆ ขาว ขาวแข็งๆ อ่ะ โอ้ นี่ละงะ มันสิขาวแข็งๆ
อยู่ในเหง้าไม้
มีแต่จุ่มงามๆ เลยเห็น
เห็ดเผิ้งเขา
แม่น
เอ้า
หาหมู่มันอยู่
โอ้ พี่น้องเอ้ย สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเห็นบ่ครับ
ป๊าดติโท มันเห็ดอีหยังเนี่ย ตั้งแต่หามาเพิ่งเจอ โอ้
ว้าว
ดอกแรก
ดอกใหญ่แฮงครับ สุดยอดเลย พ้อเห็ดระโงกใหญ่แล้วมาพ้อเห็ดแดงกอใหญ่ครับ สุดยอด โชว์นะครับ โอ้โห เบิ่งกันใกล้ๆ ครับ อาด สุดยอดเลย ดอกงามแฮง สามดอกนี่รับรองว่าป่นอิ่มเลยครับ โอ้ เสียง
เสียงมาตรฐาน
โอ้ ดอกใหญ่เลย เงียบสงบเรียกเลยครับป่ามื้อนี้ครับ ครับ นี่คือเห็ดสินอ่อนนะครับ นี่ที่ผมเอาไปเฮ็ดให้กินนะครับ นี่ดอกส่ำนี้กำลังพอกินครับ แซ่บแฮงครับ ดอกจะมีความแดงนะครับ นี่คือดอกอ่อน ขอบขาวจังซี่ครับ ให้เราหยิกขาดนี่นะ ถ้าดอกมันดำคือมันนั่นคือมันแก่นะครับ เฮ็ดกินยาก ดอกส่ำนี้พอดีนะ สาวลันเก็บเลยครับ
อ่อนพอดีเลยค่ะ
แม่น
เนี่ย แถบขาวนี่คือเห็ดอ่อน ถ้าเฮาสิเก็บ เฮาสังเกตแค่ขอบมัน
โอ้ ออกเต็มตอแล้วครับ ที่ออกนี่คือในต้นกระนั้นครับ ต้นติ้วนะครับ ตอติ้วครับ ต้นติ้วใหญ่ นี่คือดอกแก่นะครับ เอาบ่ได้นะครับ แก่จัด มันต้องมีขอบขาว ซึ่งไปเฮ็ดมันสิเหนียว นี่ดอกส่ำนี้กำลังพอกินครับ ขาวๆ
นะคะ สองดอกนี่สาวลันสิบ่เก็บค่ะ มันแก่ จะไว้เป็นเชื้อ สิเอาดอกที่มีแถบขาว แล้วเฮาต้มเนี่ย ใส่ได้หมดค่ะแบบนี้
ดอกตั้งแต่ดอกใหญ่หนึ่ง โอ้ มันหมานครับ มื้อนี้ได้กินของแซ่บอีกแล้ว นี่ ในสาวลันเลยครับ เห็ดสินอ่อนครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ มื้อนี้ม่วนได้บ่ครับ ผมกับสาวลันพามาหาเห็ดนะครับ มื้อนี้เฮาหมานเนาะ แต่เห็ดระโงกดอกใหญ่ เห็ดแดงใหญ่ ถือว่าสุดยอดของคลิปอีหลีคลิปนี้ และการเห็ดผึ้งเข้าป่า หรือว่าเห็ดผึ้งเข้าดงเนาะ
มีแต่เห็ดงามๆเลย แม่น จุ่มๆเลยค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้เป็นบางเรื่องสักไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับสาวลันนำด้วยครับเด้อ ไป เข้าครัวครับ หิวข้าวแล้ว ไปกันเลย
ไปกินข้าว
แม่น
หิวข้าว
ป่นเห็ดสินนี่เต็มเลยครับ พี่
พี่ อ่อน
ๆ ได้บ่ล่ะ
นี่อ่อนได้เลยนะนี่ดอกนี่
เอ้ย คนสิหมานนั่งเว้ากับหมานดูว่านี่
เนี่ย พอดีเลยค่ะ ส่ำนี่สาวลันเก็บอย่างเดียว
อันนี้แข็งแฮงบ่เอาดอก
บ่เอา แก่แล้ว เป็นเชื้อ
ไป
อุ้ย พี่เด็กอ่อนๆเต็มเลย พี่มาเบิ่งอ่อนแท้มันต้องแบบนี้
เก็บติละครับ
ค่ะ
โอ้ย คือแม่นตอดตา แค่แมงงูก็ตอดดากเลยนี่เว้ย
พี่ สิแซ่บของแซ่บ ใส่สิแซ่บทอยเห็ดตัวนี้ สองดอกกินได้หมดเฮือน มีแต่งามๆเลย
นี่ดอกก็ดอกใหญ่เนาะ
มักแฮงเลย สาวลันเฮ็ดเร็วบ่ได้ สาวลันเสียดายแต่เห็ด ย้านมันแตก ของงามๆ
ปะ หอมเพิ่นเลยเห็ดชนิดนี้
แม่นจ้ะ
ดอกงามๆ เลย
งามงามแม่ เห็ดเผิ้งเหลืองมื้อนี้ เป้ย ดอก ยังบ่ทันหมดค่ะ เก็บกันต่อเลย แถว
โอ้
เอ้ย เอาไม้ออกแน่ มันจะสิเห็น
สองดอกชัดๆ งามๆ เลย
จะสิได้นี่
ครับ เห็ดเผิ้งเหลืองงามๆ ครับ สามดอกเฮามื้อนี้ ช่วงขากลับนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ สุดยอดครับ นี่คือบักหอยหอมนะครับ ผมนึกว่ามัน นี่ เนี่ย ที่เขาไปขายกันในอำเภอบุณฑริกนะครับ ในตลาดสด นี่คือกำแพงวัดนะครับ งามกันเลยครับผมนี่ ด้านหน้าเป็นศาลาที่ยังสร้างบ่ทันเสร็จนะครับ ก็ติดใจฝีมือนะครับ อยากกินอีกรอบนึงนะครับ แซ่บแฮง สับแล้วก็มาตำครับ ให้ละเอียดนะครับ เบิ่งครกบักใหญ่เลยครับ <laughs> แหลกได้ที่แล้วครับ นี่พร้อมแล้วที่จะปรุงครับ ครับ นี่ก็คือข่านะครับ ข่าน้ำนะครับ ที่เราจะสับใส่กับป่นเห็ดนะครับ คนละไม้ละมือครับ ซอยกัน ไอ้จอยบ้านหนองแป้นครับ ยังโสดนะครับ <laughs> ขาดแต่แม่บ้านมาเฮ็ดกับข้าวให้เรากินเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อไปเอาข่าที่เราเผาแล้วก็มาตำสับให้ละเอียดนะครับ ใส่ลงไป นี่ครับ แล้วก็ตำเข้ากันครับ บ่ต้องตำแฮงนะครับ มันสิแหลก ตามด้วยในงาครับ ใส่ลงไป ในงาคั่วแล้วครับ ครับ เนื่องจากว่ามื้อนี้เห็ดเฮาหลายเป็นพิเศษนะ ใส่ปลาทูสองโตนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ครับ เสร็จแล้วตำให้เข้ากันครับ ผมชอบปลาร้า ผมจะใส่น้ำปลาร้าหน่อย โอเค อย่าใส่หลายมันเค็ม ตามด้วยผงชูรสครับ หรือว่าผงนัว
ใส่หลายเลยชูรสน่ะ
ครับ อย่าใส่หลายหัวโปกครับ
อย่ารักใส่แล้วไปทีหลัง โคกเอาไว้ตำมื้อนั้น
โอ้ย ธรรมดา คนแฮงดีเนาะ กินเห็ดนี่ละ
ตำนี่ยกให้เนาะ
ใส่ลงไปครับ ผักเผือก
ผักเผือกบ่มีดอกในนี้ เมนูกินได้ก็ได้ กินบ่ได้ก็บ่กิน
มันขาดลูกโดดเนาะนี่ มันเหมือนเห็นบ่นี่ หน้าตาอย่างนี้เลยครับ มันสิคือลาบปลากายนะครับ ลาบปลาตองครับ สีสันนะ
ซิมเบิ่งบ่าวยงแซ่บบ่
บ่อยากบรรยายว่ามันสุดยอด แซ่บอยู่แล้ว
อ๋อ บ่ทันได้กินก็แซ่บแล้วบ่าวยง
มันสิเละแห้งนะครับ พอแล้ว แล้วเฮาต้องการเหนียวๆ ตุยๆ นะครับ ถ้าจะกินกับข้าวเหนียวก็บ่ต้องใส่หลาย ถ้ากินกับข้าวเจ้าก็ใส่หลายนิดหน่อย นี่ผมจะกินกับข้าวเหนียวนะครับ เห็นบ่ มันจังตุยๆ นะครับ เห็นบ่ ใส่หลายมันสิเละนะครับ หอมฮอดสวีเดนเลยบัดนี้ โอ้ กลิ่นกระเด็นไปฮอดญี่ปุ่น มาเด้ออ้าย มาเด้อ วัยรุ่น วัยรุ่นใส่แล้วไหมครับ พริกผง โอเค บ่ใส่พริกมันบ่จวดนะครับ อย่าใส่หลายเด้อครับ เฮาเน้นเอาแต่พอกินพอหอมมัน เห็นบ่ครับ สีสันมันจะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยลูกโดดนิดหน่อยนะ โอ้ เข้ากันเลยแหละครับ เรียบร้อย พอแล้ว
เอาไปทำบุญนำ
ตักไปใส่บาตรแล้วครับ
ไปหลวงพี่นำ
ให้พระอาจารย์นะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าโนนทองครับ
เดี๋ยวไปเก็บเห็ดรอบัดละ
โอ้ บาป เพิ่นจ่มอยากนะ เรามาจากกันทรลักษ์ครับ รับรองว่างานนี้แซ่บ อ่ะ มาครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ เด้อ มาเลย ว่าแล้วลุย หิวก่อน อันย้อนผักยังนี่
ผักติ๋ว เห็ดผักกับ
บ่แม่น
แต่ละผักติ๋วแม่เอามาให้ มันไปไว้ใส่
พี่ครับ ผักติ๋วครับ
บีปลากั้ง
เอาแม่สาลานกิน คุณนายกินเลยครับ คุณนาย แล้วคุณแซ่ก็จะกินด้วยกันแหละครับ ทั้งนี้ แซ่บอยู่เด้อ
ไม่อยากส่วนกินตั้งแต่เขาหมดมือ
โอ้
คนนี้บ่ได้เบอร์ส่วนกินเขา แซ่บบ่
แซ่บ ใครบ่ทันได้กินก็จะเฮ็ดกินแน่
ใส่บาตรนี่มักถามพระเนาะ หลวงพ่อ
แซ่บกว่ารอบเมื่อกี้ รอบแรกเนาะ
บอก
ของก้อนนี่มันอันนั้นเด้
ใส่น้ำลายมันตัว
ในงา ในงา
บ่แม่นตั้งแต่น้ำหนัก
เออ แม่น
ว่าไปแม่อ่อนมือ
แซ่บบ่ สุดยอดเลย รอบนี้บ่าวยงเฮ็ดกับข้าวแซ่บแน่แม่
โอ้ย
จังซี่ที่อยากเราเฮ็ดให้กิน อยากเราเฮ็ดกับข้าวแซ่บถูกปาก
พอถ่ากินเนาะเฮ้ย
หมูแล้ว
หมูเฮ็ดแซ่บเด้
เด้อ บ่าวยงเฮ็ดกับข้าวแซ่บจ้ะ ใครได้กินฝีมือบ่าวยงนี่บอกเลยว่าสิถามหาบ่าวยง บ่าวยง
<laughs> บอกว่าเนี่ย เออเนาะ โอ้โห เมนูนี่
บ่าวยงเฮ็ดแซ่บเนาะ อ้ายเนาะ
เดี๋ยวเฮ็ด
คนสับเห็ดก็แซ่บคือกันนะ ไปสับละเอียด คนตำก็เลยตำง่าย
คันมีเมียนี่สิสับดีกว่านี้
พอดึงไป มาถึงเจ้าว่ะ เออเนาะ
รอบร้อยเขาจะของนอกจากก็ได้
ห่วย
จำนี่ละ
นี่ก็แมงดำ แมงดำ
สมัย
แต่งงานกับข้าวหลายอย่างหลายแนว
ไปเก็บเห็ดนำกันกับหมู่